ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม เป็นหน่วยงานทางการศึกษา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ณโรงเรียนแหลมบัววิทยา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีวิสัยทัศน์เพื่อพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาคือ องค์กรแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่คุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน มีภารกิจหลักดำเนินตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา จับมือไว้และไปด้วยกัน ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบาย ของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกำหนดสหวิทยาเขต เพื่อเป็นการกระจายอำนาจ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ออกเป็นสี่สหวิทยาเขต ได้แก่ สหวิทยาเขตพิมานปฐม สหวิทยาเขตอภิรมฤดี สหวิทยาเขตวัชรีรมยา สหวิทยาเขตสามัคคีมุขมาศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน ยี่สิบเก้า โรงเรียน ผู้บริหารจำนวน เก้าสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คน และมีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของดร.สุเนศ ขวัญดำ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม และทีมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา นำโดยนายเทิดนครห้องแซง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม นางสาวกนกวรรณการุณ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ว่าที่ร้อยตรีดร.มนเมืองใต้รอดอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบูรณะ ประธานเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดนครปฐม ดร.ชัชวาลสิงหาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ประธานสหวิทยาเขตพิมานปฐม นายวิวัฒน์ชูศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ประธานสหวิทยาเขตอภิรมฤดี นายสมเกียรติปทุมมาสูตร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา ประธานสหวิทยาเขตวัชรีรมยา นางสาวสุกัญญาสุขสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานสหวิทยาเขตสามัคคีมุขมาศ และนายสมมาตรสิริสมพร ผู้อำนวยการโรงเรียนสามพรานวิทยา นายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดนครปฐม ร่วมกันขับเคลื่อนโดยใช้กลยุทธ์การบริหารงานสู่ความสำเร็จ ยึดหลักการทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์แบบมีส่วนร่วม มีการกระจายอำนาจสู่การบริหารงานภายในองค์กร โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มของสำนักงานเขตพื้นที่กระจายอำนาจสู่การปฏิบัติงานในแต่ละฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานในแต่ละฝ่าย สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา โดยมีคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศการจัดการศึกษา กตปน มีเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการศึกษามัธยมศึกษาระดับสหวิทยาเขต ขับเคลื่อนด้วยศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน สิบสาม ศูนย์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตั้งอยู่ที่โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนราชินีบูรณะ ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตั้งอยู่ที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตั้งอยู่ที่โรงเรียนมัธยมฐานบินกำแพงแสน ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศูนย์พัฒนาวิชาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ตั้งอยู่ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภช บวรนิเวศสารยาในพระสังฆราชูปถัมภ์ ศูนย์พัฒนาวิชาการสเต็มศึกษา ตั้งอยู่ที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศูนย์พัฒนาวิชาการคอมพิวเตอร์ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ศูนย์พัฒนาวิชาการกิจกรรมแนะแนว ตั้งอยู่ที่โรงเรียนราชินีบูรณะ และศูนย์พัฒนาวิชาการการจัดการเรียนร่วมและเรียนรวม ตั้งอยู่ที่โรงเรียนภัทรยานวิทยา การวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน และสังเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้นำผลการจัดการศึกษา ไปพัฒนาสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล การดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่คุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้ ซึ่งนำไปสู่พันธกิจในการบริหารงาน ประกอบด้วยนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาทุกระดับ ให้มีคุณภาพ มาตรฐาน และสมรรถนะตามสายงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สร้างระบบการบริหารการจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน การบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐมที่ผ่านมานั้น มีการบริหารจัดการโดยใช้ สมายโมเดล ในการกำหนดกรอบทิศทางการบริหารจัดการ เพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจากเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ชัดเจน โดยใช้ สมายโมเดล ดังที่ผ่านมานั้น จึงได้มีการพัฒนาและปรับปรุงโมเดลขึ้นใหม่ ให้สอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาในปัจจุบัน เพื่อให้การบริหารจัดการประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย หรือผลลัพธ์ที่ได้กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม จึงได้นำการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้ ที พี เอ็น Model เพื่อเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่คุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน โดย T ตัวแรกมาจากคำว่าทีม เป็น Input ประกอบด้วย บุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรครู P มาจากคำว่า Partnership เป็น Process เน้นการ พี แอล ซี เป็นสำคัญ โดยมีกระบวนการบริหารจัดการ มีกระบวนการนิเทศ และกระบวนการจัดการเรียนการสอน N คือความเป็นนครปฐม โดยมีความหมายแทนคำว่า New ซึ่งประกอบไปด้วย New Education Service Area Office New School และ New Team ซึ่งเป็น Output ที่คาดหวัง นำสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญคือผู้เรียน Smart Student สพมนครปฐม สรรสร้าง คนเก่ง คนดี สู่ปฐมนคร แห่งความจงรักภักดี พวกเราชาวสพมนครปฐม ขอน้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักชัยในการปฏิบัติงาน สรรสร้าง คนเก่ง คนดี สู่ปฐมนคร แห่งความจงรักภักดี การทำงานใดๆ ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ควรอย่างยิ่งที่จะตั้งเป้าหมาย ขอบเขต และหลักการไว้ให้แน่นอน เพราะจะช่วยให้สามารถปฏิบัติมุ่งเข้าสู่ผลสำเร็จได้โดยตรงและถูกต้อง พอเหมาะพอดี เป็นการป้องกันและขจัดความล่าช้า ความสิ้นเปลือง ความเสียเปล่าทุกอย่างได้สิ้นเชิง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จังหวัดนครปฐม เราจะขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายเดียวกัน นครปฐม สรรสร้าง คนเก่ง คนดี สู่ปฐมนคร แห่งความจงรักภักดี องค์กรคุณภาพ เรียนดีมีความสุข เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน